ในยุคที่ทวีปยุโรปถูกฝังอยู่ใต้เงามืดของการยึดครองโดยนาซี ความหวังและการต่อสู้เพื่ออิสรภาพยังคงเปล่งประกายอยู่ในทุกๆหัวใจ ท่ามกลางความขัดแย้งและความทุกข์ทรมาน มีคนกลุ่มหนึ่งที่ได้รับการกำหนดให้เป็นประกายไฟแห่งการต่อต้าน พวกเขาปฏิบัติภารกิจอย่างลับๆ เพื่อคืนความเป็นอิสระและความยุติธรรมสู่ผืนแผ่นดินที่ถูกย่ำยี ในขณะที่เราเริ่มการเดินทางผ่านบันทึกประวัติศาสตร์ พวกเขาเป็นคนที่ไม่มีใครรู้จักผ่านประวัติศาสตร์ที่ถูกเขียนขึ้น แต่การกระทำของพวกเขาได้กลายเป็นตำนานจากวีรกรรมที่ไม่เกรงกลัวและการเสียสละ พวกเขาเหล่านี้ได้ดำเนินการอย่างลับๆ เพื่อทำลายล้างและรบกวนแผนการของศัตรู เป็นไฟที่ไม่เคยดับในยามที่โลกต้องการแสงสว่าง มาร่วมเดินทางไปกับเรา ในขณะที่เราสำรวจเรื่องราวที่ไม่เคยมีใครบอกเล่า ในเรื่องราวของเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษของอังกฤษ ผู้ดัดหลังนาซีเยอรมันจากเงามืด ย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลาที่โลกผจญกับไฟสงครามที่โหมกระหน่ำปกคลุมทั่วทั้งโลก ยุโรปถูกปกคลุมไปด้วยความหวาดกลัวจากนาซีเยอรมันที่บุกเข้าโจมตีประเทศต่างๆ จนต้องยอมคุกเข่าให้กับพวกเขา เยอรมันบุกถล่มโปแลนด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ไม่นานพวกเขาก็บุกยึดได้อีกหลายประเทศ ไม่เว้นแม้แต่ฝรั่งเศสที่น่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ต่อกรกับพวกเขาได้ และนาซีของฮิตเลอร์ก็ไม่ได้หยุดแค่นี้ พวกเขากำลังเล็งเป้าหมายที่แกร่งและใหญ่กว่า สหราชอาณาจักร เป้าหมายถัดไปของนาซีเยอรมัน นาซีต้องการพิชิตอังกฤษเพื่อแสดงให้ยุโรปเห็นว่าไม่มีใครสามารถหยุดพวกเขาได้ อังกฤษเป็นอุปสรรคสำคัญต่อแผนการของฮิตเลอร์ เนื่องจากอังกฤษมีกองทัพเรือที่ทรงอำนาจ และมีอิทธิพลใหญ่ในการเมืองของยุโรป การควบคุมอังกฤษจะกำจัดคู่ต่อสู้คนสำคัญออกไป ส่งผลให้เยอรมนีสามารถรวมการควบคุมของตนเหนือยุโรปตะวันตก และอาจบังคับให้มีการปรับโครงสร้างอำนาจทั่วโลกใหม่เพื่อสนับสนุนฝ่ายอักษะ ท่ามกลางความมืดมิดของการรุกรานของนาซี วินสตัน เชอร์ชิล นายกรัฐมนตรีของอังกฤษในขณะนั้น ตระหนักถึงความจำเป็นในการทำสงครามรูปแบบใหม่ ขณะที่ยุโรปตกอยู่ภายใต้ร่มเงาของกองทัพของฮิตเลอร์ เชอร์ชิล พยายามที่จะจุดประกายการต่อต้านภายในดินแดนที่ถูกยึดครอง วิสัยทัศน์ของเขานำไปสู่การสร้างหน่วย Special Operation Executive หรือ เอส โอ อี ซึ่งเป็นองค์กรลับที่ออกแบบมาเพื่อขัดขวางอำนาจฝ่ายอักษะจากภายใน เอส โอ อี องค์กรนี้ก่อตั้งขึ้นจากการควบรวมกิจการของหน่วยงานลับสามหน่วยงานที่อังกฤษมีอยู่ ซึ่งก่อตั้งขึ้นไม่นานก็เริ่มสงครามโลกครั้งที่สอง โดยก่อตั้งทันทีหลังจากที่เยอรมนีได้ผนวกออสเตรีย อันชลุส ในเดือนมีนาคม ปี พันเก้าร้อยสามสิบแปด สำนักงานการต่างประเทศได้จัดตั้งองค์กรโฆษณาชวนเชื่อที่เรียกว่าแผนก อี เอช ดำเนินการโดยเซอร์แคมเบล สจวต เจ้าสัวหนังสือพิมพ์ชาวแคนาดา ต่อมาในเดือนนั้นหน่วยข่าวกรองลับ เอส ไอ เอส หรือที่รู้จักกันในชื่อ เอ็ม ไอ ซิกซ์ ได้จัดตั้งแผนกที่เรียกว่าหมวด D ซึ่งเห็นได้ชัดว่า D ย่อมาจาก Destruction หรือการทำลายล้าง ภายใต้การบัญชาการของพันตรี วอร์เรน แกรนท์ เพื่อการก่อวินาศกรรม และฤดูใบไม้ร่วงของปีเดียวกัน สำนักงานสงครามได้ขยายแผนกวิจัยที่มีอยู่ ซึ่งเรียกว่า จี เอส และแต่งตั้งพันตรี เจ ซี ฮอลแลนด์ เป็นหัวหน้า เพื่อดำเนินการวิจัยเกี่ยวกับสงครามกองโจร โดยชื่อย่อ จี เอส ได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น เอ็ม ไอ ในต้นปี พันเก้าร้อยสามสิบเก้า หน่วยงานทั้งสามทำงานโดยใช้ทรัพยากรเพียงเล็กน้อย จนกระทั่งเกิดสงคราม มีการทำงานซ้อนทับกันไปมา ระหว่างส่วน D และ อี เอช แต่ในทางกลับกัน หัวหน้าส่วน D และ เอ็ม ไอ รู้จักกันและแบ่งปันข้อมูล โดยพวกเขาตกลงที่จะแบ่งงานกันคร่าวๆ โดย เอ็ม ไอ จะค้นคว้าการปฏิบัติการที่ผิดปกติ ซึ่งอาจดำเนินการโดยกองทหารในเครื่องแบบ ในขณะที่ส่วน D จะจัดการกับงานปฏิบัติการนอกเครื่องแบบ เครือข่ายต่อต้านส่วนใหญ่ที่ เอส โอ อี ก่อตั้งขึ้น หรือประสานงานด้วย ถูกควบคุมโดยวิทยุโดยตรงจากสหราชอาณาจักร หรือหนึ่งในสำนักงานใหญ่ในเครือของ เอส โอ อี วงจรต้านทานทั้งหมดมีโอเปอเรเตอร์ไร้สายอย่างน้อยหนึ่งตัว ซึ่งพวกเขาจะส่งอุปกรณ์สื่อสารเข้าไปในดินแดนของศัตรู โดยผู้ให้บริการระบบไร้สายของ เอส โอ อี มีอีกชื่อหนึ่งว่านักเปียโน ในการก่อวินาศกรรม เอส โอ อี พัฒนาอุปกรณ์ระเบิดหลายประเภทสำหรับการก่อวินาศกรรม ยกตัวอย่างเช่นทุ่นระเบิดประจุกับฟิวส์ตั้งเวลา ซึ่งหน่วยคอมมานโดนิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย และพวกเขายังเป็นผู้บุกเบิกการใช้ระเบิดพลาสติกในการก่อวินาศกรรมในดินแดนที่ถูกยึดครองโดยศัตรู ในห้องแลบลับ พวกเขาได้พัฒนาอุปกรณ์ระเบิดที่ซับซ้อนที่มีฟิวส์เวลา นวัตกรรมใหม่ที่ถูกเรียกว่าดินสอแห่งเวลา ซึ่งถูกออกแบบโดย เอ เจ จี ลังเล่ช่วยให้สายลับของ เอส โอ อี สามารถตั้งเวลาและหลบหนีได้ก่อนที่ระเบิดจะทำงาน โดยใช้กรดในการกัดกร่อนลวดยึดจนขาด นอกจากนี้ เอส โอ อี ยังเป็นผู้บุกเบิกในการใช้ระเบิดพลาสติก วัสดุนี้ไม่เพียงแต่ปลอดภัยในการขนส่งและการเก็บรักษาเท่านั้น แต่ยังสามารถขึ้นรูปเพื่อทำลายเป้าหมายได้อย่างหลากหลาย ตั้งแต่การระเบิดรถยนต์ไปจนถึงการทำลายโรงไฟฟ้าด้วยหนูระเบิด และพวกเขาเหล่านี้ไม่ได้ทำงานอยู่แค่บนบก ในทางทะเล เอส โอ อี ได้พัฒนาเรือดำน้ำขนาดเล็ก และเรือที่ใช้ในการปฏิบัติการพิเศษ เช่นเวลแมนและเวลเฟรเตอร์ที่ เอส โอ อี เคยพยายามใช้ตีระเบิดเพื่อจมเรือของศัตรูที่ทอดสมออยู่ ซึ่งถึงแม้ว่าพวกมันจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่หวังเอาไว้ แต่ก็เป็นหลักฐานของความพยายามอย่างไม่ย่อท้อในการสร้างเครื่องมือใหม่ๆ เพื่อต่อสู้กับศัตรู และหากใครอยากดูเรื่องราวของพวกเขาบนจอภาพยนตร์ หนึ่ง พฤษภานี้แสบจารชนคนพลิกโลก เรื่องราวของหน่วยสายลับสุดปั่นโหด มัน ฮา ในปฏิบัติการลับของเชอร์ชิลกับยุทธการชกใต้เข็มขัดจนโค่นนาซีได้ และไม่เคยถูกเล่าที่ไหนมาก่อน โปรเจกต์สุดอลังการนี้ได้โปรดิวเซอร์มือทอง ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ชื่อดัง อย่าง Pirates of the Caribbean และ Top Gun Maverick มานั่งเป็นผู้ควบคุมการสร้าง นับถอยหลังเตรียมร่วมภารกิจสุดมันแห่งปี ของหน่วยลับเฉพาะกิจฝ่าดงนาซีพลิกโฉมหน้าสงคราม ที่เดิมพันด้วยชีวิตของพวกเขา และผู้คนอีกมากมาย ในแสบจารชนคนพลิกโลก หนึ่ง พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ กลับมาที่เรื่องราวในประวัติศาสตร์จริง ในฝรั่งเศส สปายส่วนใหญ่ได้รับการกำกับดูแลโดยสองหน่วยงานในลอนดอน ส่วน F อยู่ภายใต้การควบคุมของ เอส โอ อี ในขณะที่ส่วน อาร์ เอฟ เชื่อมโยงกับรัฐบาลฝรั่งเศสเสรีที่ถูกเนรเทศของชาวเดอโกล ทีมงานทั่วไปของเครือข่ายของ เอส โอ อี ประกอบไปด้วยผู้นำ พนักงานวิทยุ และพนักงานส่งเอกสาร เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆมากมาย รวมถึงเป็นผู้สอนการใช้อาวุธ การก่อวินาศกรรม พนักงานจัดส่งเอกสาร เจ้าหน้าที่ประสานงาน และผู้ปฏิบัติงานวิทยุ อย่างไรก็ตาม การปฏิบัติการนั้นมีความเสี่ยงสูงมาก ในช่วงระหว่างการปฏิบัติการในเบเก้ ในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงเดือนสิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ สปายแผนก F มากกว่า สี่ร้อย นาย ถูกส่งไปยังดินแดนฝรั่งเศสที่ถูกยึดครอง เจ้าหน้าที่แผนก F กว่า หนึ่งร้อยสี่ คนเสียชีวิต ส่วนใหญ่เสียชีวิตจากการถูกจับ และประหารชีวิตโดยทหารเยอรมัน เครือข่ายของสปายบางแห่งถูกบุกรุก ทำให้สูญเสียเจ้าหน้าที่เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สายลับยังคงถูกส่งไปยังเครือข่ายพรอสเพอร์ ที่นำโดยฟรานซิส ซัตทิล เป็นเวลาหลายเดือน หลังจากที่นั่นถูกควบคุมโดยชาวเยอรมัน ต่อมาเมื่อฝ่ายสัมพันธมิตรโต้กลับ เพื่อสนับสนุนการรุกรานฝรั่งเศสของฝ่ายสัมพันธมิตรในวันดีเดย์ในเดือนมิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ อังกฤษได้เสริมสายลับของตนด้วยการส่งกองกำลังทหารในเครื่องแบบสามคนทางอากาศเข้าไปในดินแดนฝรั่งเศส โดยเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการเจ็ตเบิร์ก สปายเหล่านี้จะทำงานร่วมกับกลุ่มต่อต้านฝรั่งเศส เพื่อประสานงานในการก่อวินาศกรรมในวงกว้าง ต้องใช้เวลาหลายเดือนในการประเมินการก่อวินาศกรรมของ เอส โอ อี และทีมเจ็ตเบิร์ก แต่เมื่อถึงเวลานั้นมันก็ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความเชื่อของนายพล คอลิน แม็กควีน กับบิน ที่ว่าการก่อวินาศกรรมที่วางแผนไว้อย่างรอบคอบ อาจทำให้กองทัพสมัยใหม่พิการได้ เจ้าหน้าที่ของนายพล ดไวท์ ดี ไอเซนฮาวที่กองบัญชาการสูงสุดของฝ่ายสัมพันธมิตร กล่าวว่าปฏิบัติการเจ็ตเบิร์กประสบความสำเร็จ สิ่งนี้ขัดขวางไม่ให้ฮิตเลอร์โจมตีกลับในช่วงปฏิบัติการโอเวอร์ลอร์ด โดยตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุด คือความล่าช้าของกองพลยานเกราะ เอส เอส ที่สอง ที่โดน spy ก่อกวนทำให้มาถึงล่าช้า เจ้าหน้าที่ของไอเซนฮาวกล่าวว่า เอส โอ อี ภายใต้การนำของกับบิน มีส่วนสำคัญมากในชัยชนะที่สมบูรณ์ และเป็นครั้งสุดท้ายของเรา อย่างไรก็ตาม แม้ว่าการปฏิบัติการของ เอส โอ อี จะช่วยให้สัมพันธมิตรมีชัยชนะเหนือนาซีเยอรมัน แต่นั่นก็ต้องแลกมากับความเสียสละ เจ้าหน้าที่หลายคนถูกจับ ถูกสังหารในสนามรบ ถูกประหารชีวิต หรือเสียชีวิตในค่ายกักกันของนาซีเยอรมัน มากกว่าหนึ่งในสามของเจ้าหน้าที่หญิง สี่สิบเอ็ด คนของหมวด F ไม่รอดจากสงคราม ยอดผู้เสียชีวิตเจ้าหน้าที่ชายมากกว่า สี่ร้อย นาย และจำนวนชาวฝรั่งเศสอีกหลายพันคน ที่ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ เอส โอ อี และเครือข่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งในห้า จากเจ้าหน้าที่ เอส โอ อี หนึ่งร้อยสิบเก้า นายที่เยอรมันจับกุม และส่งตัวไปยังค่ายกักกันในเยอรมนี มีเจ้าหน้าที่ชายเพียงแค่ ยี่สิบสาม คน และหญิง สาม คนเท่านั้นที่รอดชีวิต